เราจ่ายภาษีทางไหนได้บ้าง คลิปนี้จะมาบอกช่องทางการจ่ายภาษีทั้งหมดของสรรพากรครับผม สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับคลิปนี้ครับสำหรับคนที่ต้องจ่ายภาษีครับหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเอ้ยถ้าอยากจ่ายภาษีเนี่ยมันสามารถจ่ายช่องทางไหนแบบไหนยังไงได้บ้างจ่ายผ่าน คิว อาร์ ได้ไหมจ่ายบัตรเครดิตได้หรือเปล่าธนาคารแบบไหนยังไงดีคลิปนี้จะมาสรุปช่องทางการจ่ายภาษีทั้งหมดให้ดูกันครับผมถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฮะฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปลองจ่ายภาษีกันครับมาเริ่มที่ตรงนี้ก่อนนะครับจริงๆแล้วเมนูการจ่ายภาษีเนี่ยมันจะมีหน้าตาคล้ายๆกันหมดทุกประเภทแบบนะครับแต่ว่าตัวอย่างที่มาเนี่ยมันเป็นตัวอย่างของแบบภพสามสิบ ซึ่งถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ลักษณะเดียวกันนะครับเขาจะบอกว่าภาษีต้องจ่ายเนี่ยมันกี่บาทนะครับแล้วก็จะทำอะไรต่อจากนี้ซึ่งปกติทั่วไปก็จะมีการพิมพ์แบบเพื่อตรวจสอบหรือว่าชำระภาษีเอาเน้นๆสำหรับตอนนี้เลยก็คือเรื่องของการจ่ายภาษีนะครับมากดตรงปุ่มนี้ครับชำระภาษีครับซึ่งพอจะต้องจ่ายภาษีเนี่ยมันก็จะมีช่องทางการจ่ายออกมาให้เรานะครับอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณหกช่องทางตามนี้นะครับหกช่องทางที่ว่านี้นะครับทุกแบบนะทุกประเภทแบบภาษีเนี่ยจ่ายเหมือนกันหมดก็คือมีตั้งแต่ คิว อาร์ Code อันดับแรกนะครับ คิว อาร์ Code คืออะไรนะครับก็แน่นอนง่ายสุดเลยกดขึ้นมาปั๊บเนี่ยใครที่มีแอปพลิเคชันของธนาคารที่ขึ้นตามนี้นะครับก็สามารถจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code ได้เลยเข้าแอปธนาคารสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็จ่ายภาษีได้เลยนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะมีเวลากำหนดไว้คือชำระได้ตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนจนถึงสี่ทุ่มห้าสิบอ่าอันนี้สำหรับทาง คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยครับทีนี้มาต่อนะครับช่องทางต่อมานะครับก็คือช่องทางที่เรียกว่า e-payment นะครับ e-payment เนี่ยเป็นบริการชำระเงินครับที่ผ่านช่องทางของธนาคารที่รองรับนะครับเรามีช่องทางไหนบ้างอ่ะมาดูกันในฝั่งของ e-payment เนี่ยมันเป็นระบบนะครับที่จะชำระผ่านของธนาคารแต่ละที่เนาะแต่ละที่เขาจะมีระบบ e-payment ให้จ่ายได้นะครับซึ่งแต่ละที่ก็จะมีระบบของตัวเองเช่นอายกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่ากดไปที่ธนาคารกรุงเทพนะครับแล้วกดปุ่มชำระเงินเนี่ยเขาก็จะพาเราเข้าสู่ระบบการชำระเงินของธนาคารกรุงเทพอะไรแบบนี้แล้วก็มีช่องทางต่างๆขึ้นมาช่องทางของธนาคารอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าดูใน e-payment ก็ทุกธนาคารตรงนี้เราสามารถคลิกแล้วก็กดปุ่มชำระเงินได้เวลาที่กำหนดเนี่ยมันจะน้อยกว่า คิว อาร์ Code เนาะตั้งแต่หกโมงนะครับจนถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับหรือว่าบางอันก็จะเป็นหกโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับหกโมงถึงสามทุ่มครึ่งแล้วก็หกโมงถึงอ่ะบ่ายสามครึ่งบ่ายห้าอะไรเงี้ยก็มีหมดนะครับขึ้นอยู่กับธนาคารที่เราชำระนะครับแต่ละที่เป็นแบบไหนยังไงก็เช็คแต่ละธนาคารที่เรามีระบบ e-payment ของเขาไว้ก็สามารถจ่ายผ่านช่องทางนี้ได้เช่นเดียวกันครับผมอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เป็นช่องทางที่หลายคนชื่นชอบใช้คำนี้ได้เปล่าไม่รู้ก็คือช่องทางบัตรเครดิตนะครับบัตรเครดิตปัจจุบันของทางสรรพากรเนี่ยสามารถชำระได้ทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ห้าธนาคารนะครับก็มีกรุงเทพกสิกรนะครับกรุงไทย ที ที บี นะครับแล้วก็ไทยพาณิชย์นะครับก็ช่องทางไหนก็สะดวกแบบนั้นก็กรอกเลือกเข้าไปได้นะครับแล้วก็เขาก็จะมีเวลากำหนดไว้แต่ข้อดีที่เขาบอกไว้นะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยทุกบัตรเนี่ยธนาคารกรุงเทพกสิกรทางไทยธนาชาติไทยพาณิชย์เนี่ยฟรีค่าธรรมเนียมก็เป็นบัตรของธนาคารนั้นๆแต่ว่าธนาคารกรุงไทยพิเศษนิดนึงเดี๋ยวนี้เขารับได้ทุกบัตรนะครับชำระภายในเวลาสองทุ่มครึ่งแต่ว่าคิดค่าธรรมเนียมสูงสุดเนี่ยไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของที่ชำระนะกดมาดูนิดนึงอยากรู้เหมือนกันซึ่งเข้าวันนี้ก็คือเป็นระบบการชำระเงินของทางกรุงไทยนะครับเราก็สามารถเลือกบัตรที่เราใช้แล้วก็กรอกเลขกรอกรายละเอียดทั้งหลายเนี่ยเข้าไปแล้วก็กดชำระเงินได้เลยนะครับอย่างที่บอกไปเนาะกรุงไทยเนี่ยเขารับทุกบัตรแต่ว่าอาจจะมีค่าธรรมเนียมที่ต้องชาร์จเพิ่มไม่เกิน หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นใครอยากจ่ายบัตรเครดิตนะครับของธนาคารอื่นก็สามารถจ่ายผ่านของทางกรุงไทยได้นะครับแต่อาจจะมีเรื่องของค่าธรรมเนียมอะไรแบบนี้ก็ลองเช็คให้ดีอีกทีหนึ่งแล้วกันครับผมอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ เอ ที เอ็ม นะครับถ้ากดเข้าไปเนี่ยก็ปัจจุบันมีของธนาคารกรุงไทยนะครับเราก็สามารถกดเลือกธนาคารแล้วก็ชำระเงินได้เลยนะครับภายในตั้งแต่หกโมงจนถึงสี่ทุ่มนะครับอันนี้อาจต้องไปจ่ายที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับพี่หนอมไม่เคยใช้วิธีนี้เหมือนกันไม่แน่ใจใครเคยใช้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับอีกช่องทางหนึ่งเขาเรียกว่าบัตรภาษีนะครับบัตรภาษีที่ว่าคืออะไรหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับบัตรภาษีนะครับมันคืออะไรนะครับปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นบัตรภาษีที่เรียกว่าบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งเป็นของทางกรมศุลกากรพูดง่ายคือมันจะเป็นภาษีที่ทางกรมศุลเนี่ยเขาคืนมาให้กับเรานะครับแต่ว่าคืนมาในรูปแบบของบัตรภาษี ซึ่งบัตรที่ว่านี้เนี่ยมันก็จะมียอดภาษีอยู่หรือมีจำนวนเงินอยู่ที่เราสามารถเอามาใช้ชำระภาษีของทางสรรพากรได้ใครที่ได้รับบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถเอาบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้เนี่ยมาใช้ในการชำระภาษีของทางกรมสรรพากรได้เช่นเดียวกันครับเวลากรอกก็ต้องกรอกเลขทะเบียนนะครับกรอกข้อมูลต่างๆมีการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันการชำระนะครับแต่ว่าอันนี้บอกตรงๆพี่หนอมก็ไม่เคยได้บัตรภาษีกับเขานะครับก็ถ้าใครเคยได้ใครเคยใช้ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสุดท้ายนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียภาษีแล้วกันนะครับเขาเรียกว่าช่องทางอื่นๆซึ่งมันมีการชำระเนี่ยผ่านได้หลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ เอ ที เอ็ม นะครับแล้วก็เนี่ยฮะมีพวกแบบ internet banking เคาน์เตอร์ธนาคารอะไรแบบนี้ถ้ากดเข้ามาดูนะครับระบบเขาจะมีคล้ายๆ Pay in Slip นะครับเราสามารถไปชำระเนี่ยทั้งเคาน์เตอร์เซอร์วิส เอ ที เอ็ม นะครับ internet banking telebanking หรือว่า mobile banking ทั้งหมดได้เลยนะครับหรือว่าไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารต่างๆได้นะครับเพื่อนำเข้าบัญชีของกรมสรรพากรอันนี้ก็พูดง่ายๆบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยงั้นก็ปริ้นมานะครับแล้วก็สามารถสแกนบาร์โค้ดสแกน คิว อาร์ Code ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับสามารถใช้วิธีการนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาใบนี้เนี่ยไปชำระผ่านช่องทางต่างๆนะครับของธนาคารแต่ละที่นะครับรวมถึงนี่เลยใช้ True Money ก็ได้นะ Counter Service Lotus นะครับหรือว่าเป็น Pay at Post จ่ายที่ไปรษณีย์แบบนี้ก็สามารถทำได้แต่ว่าแต่ละที่ก็จะมีเงื่อนไขจำนวนเงินในการชำระต่างๆที่แตกต่างกันไปนะครับนี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถใช้ในการชำระภาษีได้เช่นเดียวกันครับและทั้งหมดนี้คือช่องทางทั้งหมดในการจ่ายชำระภาษีนะครับหลายคนถามว่าต้องไปจ่ายที่ไหนจ่ายอย่างไรนะครับในกรณีที่เรายื่นแบบออนไลน์นะครับผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วมีภาษีต้องชำระเนี่ยก็สามารถชำระได้ทั้งหมดหกช่องทางตามนี้เลยแหละครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากเน้นไว้นะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับสำหรับหลายคนที่ต้องชำระภาษีเนี่ยถ้าเกิดเรายื่นภาษีเรียบร้อยแล้วมันมีเวลากำหนดชำระไว้แล้วเรายังไม่ชำระตามที่เวลาเขากำหนดไว้เช่นภาษีเงินได้บุคคลปีนี้อาจจะเป็นวันที่เก้าเมษายนถ้าครบกำหนดแล้วเราไม่ได้จ่ายภาษีอ่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่าแบบที่เราเคยยื่นเนี่ยมันจะถูกยกเลิกไปนะครับก็ถือว่าไม่ได้ยื่นแบบดังนั้นทุกอย่างที่ทำไปก่อนหน้านี้ที่ยื่นเรียบร้อยแต่ไม่ได้จ่ายภายในเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้ก็จะเท่ากับว่าไม่ได้จ่ายอ่ะถูกแล้วและก็จะเท่ากับว่าเราไม่เคยยื่นภาษีด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องนึงที่หลายคนเข้าใจผิดคือยื่นเรียบร้อยแล้วแต่ลืมจ่ายหรือไม่ได้จ่ายเท่ากับไม่ได้ยื่นนะครับผมสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายภาษีหรือวิธีการช่องทางต่างๆก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากนิดเดียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงส่ง Super Thanks Super Chat ส่งอะไรมาก็ได้ในแพลตฟอร์มที่คุณดูอยู่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หนอมทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับแต่เกิดจะไม่ส่งก็ไม่ผิดนะครับฝากนิดเดียวครับผมฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ครับแค่นี้ก็ยินดีมากๆแล้วครับแล้วพบใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ